ลาให้กับทางโรงเรียนเรานะครับ อย่างน้อยๆก็ จะค่อยๆมีโอกาสขึ้นนะครับ เพราะ อันไปแข่งกีฬาบางไหนได้มาจากที่โหลนะว่ามีคน <laughs> นะครับ ก็ เป็นการฝึกทักษะให้กับเด็กๆและลูกหลานของเราด้วยนะครับ ผมคณะครูคณะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็มีความ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่
จะดาประดิษฐ์นะครับ คุณครูนิตยาวันเกจรจิตนะครับ คุณครูอัคราวุฒิหานธงชัย
มองมือให้กล้องหน่อย ไม่เป็นไรหรอก อ้าวหนึ่งสอง เอา
เชือกเชือกขาดเขาเป็นยัง ต่อแถวเร็ว เลยเฮ้ามา ต่อเลยเฮ้า ต่อแถว ต่อแถวเลยต่อแถวเลย แถวเลย
เฮ้ยไอ้เพียบได้แบบนี้ แบบนี้ อย่าหน่อยว่าเขาอีกนี่มี ไปเอก ไปเอกคุณ แดกกันบ่ โอ้ยน้ำเงินสู้สู้สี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 แดงสู้สู้สีแดงสู้
เอาเสีย โอ้ยแก่เลยโอ้ยแก่ เอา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 ยัดใส่กระเป๋ากระเป๋า ยัดใส่กระเป๋ากระเป๋า เอาเอา เอาเอาเอาเร็ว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  โอ้ยตายเลยทุกนี้ได้แล้วว่ะ เอาเอาตามไปดู เออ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  เออจั่ว อ่าพอแล้ว